สวัสดีครับ พี่ๆ น้าๆ หลังจากที่ห่างหายจากคลิปไปโดนนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนนี่นะครับ ก็บ่ได้ไปไสนะครับ ก็ถ่านมันเบิด เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็บ่ได้มีวิดีโอลงให้น้าๆ เบิ่งนะครับ ก็ลุงเพิ่นก็เผาแล้วล่ะครับ ก็สิเริ่มลงเตาอีกแล้วครับบัดนี้ ปีว่างหั้นเพิ่นสั่งค้างไว้อยู่ 10 เล่ม ก็ผมก็จดชื่อไว้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าน้าท่านไหนตกหล่น ผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ เพราะว่ามันถืกช่วงถ่านเบิดพอดีครับ มันถืกช่วงถ่านเบิด แล้วก็ช่วงที่เกี่ยวข้าวมันก็ยากใส่กันครับ เพราะว่าผมก็บ่คิดว่าน้าจะสั่งมาหลายปานนี้ ก็ถ่านเฮาก็บ่พอ ถ้าเฮาจะเอามาเฮ็ดเบิดก็ เพิ่นก็บ่ได้นึ่งข้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกิน มันก็สิบ่ได้นะครับ ก็จ่งไว้ได้เฮ็ดแนวกินนำ ก็มาส่งงานครับ สองเล่มก็ มีดแทงนะครับ เล่มนี้ มีดแทง 11 นิ้ว เหล็กสปริงโช้คครับ ด้ามไม้ประดู่ ข้อสแตนเลส ส่งงานน้าเพิ่นนะครับ เพิ่นเป็นนายฮ้อยครับ เป็นนายฮ้อยงัว ค้างัว ค้าควาย เพิ่นว่าขอเป็นมีดแทงมีดแหลมนะครับ เหล็กสปริง สันหนา 4 มิลครับ ความยาวใบ 11 นิ้ว ก็ใบกว้าง 1.2 ก็สเปคนี่ก็อยู่ที่ 650 บาทนะครับ มันยาว 11 นิ้ว 650 บาทครับ มีดแทง 11 นิ้ว ก็เรื่องปอก เรื่องฝัก ฝักท่อ PVC นะครับ แต่ว่าผมยังบ่ทันได้เฮ็ด เป็นฝักท่อ PVC 650 บาท ฝักท่อ PVC เพราะว่าเจ้าของเพิ่นขอเป็นท่อ PVC มันพกง่าย แล้วก็เพิ่นเอาใส่ย่ามไปหั้นไปนี่ มันหลุดยาก มันบ่คือฝักไม้ ฝักไม้มันหลุดง่ายครับ หลุดออกจากฝักง่าย ก็เพิ่นก็เน้นใช้งานเน้นอิหยังก็เป็นฝักท่อล่ะครับ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็พอได้ซีดง่าไม้ บ่ต้องการมีดที่ใหญ่อิหยังหลาย พอได้ซีดง่าไม้ เชือกงัวเชือกควายของ พอได้ฟันนั่นฟันนี่ออกซื่อๆ ครับ แต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นคือว่าขอเป็นทรงมีดแทงครับ ครับผม อีกเล่มหนึ่งครับ เป็นมีดแทงคือกันครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กตะไบนะครับ เหล็กตะไบ ตัวนี้ 550 ครับ เหล็กตะไบคอสแตนเลส ด้ามไม้ประดู่ 9 นิ้วนะครับ เล่มนี้ 9 นิ้ว สันหนา 4 มิล ตะไบหนา สันหนา 4 มิล เพิ่นก็ขอเป็นฝักท่อ PVC คือกันนะครับ ก็ความคมก็คมกริบนะครับ ตะไบ ก็สิมื้อสองมื้อก็สิจัดส่งให้น้าเพิ่นล่ะครับ แต่ว่าเอามารีวิวให้น้าๆ พี่ๆ น้องๆ ได้เบิ่งก่อน เพราะว่าคลิปผมนี่มันไปโดน ห่างโดนซะเหลือเกิน ก็ย้านคนว่าเซาเฮ็ดแล้วบ่ ช่างเอามาเฮ็ดเทื่อละคราวก็เซาเฮ็ดแล้วบ่ บ่แม่นจั่งซั้นนะครับ เพราะว่าถ่านเบิดก็ เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพหลักนะครับ เฮาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมตามกำลังที่เฮามี เฮามีส่ำใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้น แต่ว่าก็รับงานจอง ผมสิบ่รับหลายครับ ถ้ารับเกินตัวเจ้าของจั่งซี้เฮ็ดบ่ทันจั่งซี้ ผมก็สิบ่รับเลยครับ ก็ช่วงนี้ก็สิว่าสิส่งงาน 10 เล่มก่อนครับ ก็อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิมาส่งงานนั่น ที่ผมน้าๆ ท่านใดที่สั่งผมไว้ก็สิทักไลน์ทักหยังมาหาผมไว้ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ทักกลับมาแหน่เด้อครับ เพราะว่าผมก็จำบ่ค่อยได้คือกันครับ ไลน์มันหลายนะครับ ก็แต่ว่าผมก็สิเอามารีวิวให้เบิ่งก่อนอยู่ล่ะครับ ก็ข้อมูลบางส่วนผมก็สิเก็บไว้อยู่ พวกว่า พวกมีดเหน็บสามสี่เล่มนี่นะครับ ก็มีของน้าๆ ท่านใดแหน่ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว ผมจะมาลงรีวิวเบิ่งก็ให้ทักมาเลยนะครับ เพราะว่าผมสิยังบ่ทันขายให้ผู้อื่นนะครับ ก็ทักมายืนยันตัวตนก็ได้ครับ ว่าสั่งกับผมไว้ คลิปนี้ก็น่าจะลาพี่ๆ น้าๆ ไปส่ำนี้แหละครับ ตัวนี้ก็มีดแทงนะครับ แทง 9 นิ้ว ตัวนี้ก็แทง 11 นิ้ว ก็คือเก่าแหละครับ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปลงมาเรื่อยๆ แหละครับ บัดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อครับ ก็ขอลาพี่ๆ น้องๆ ไปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ